โทรศัพท์เนี่ยแหละมันสองอย่างสั่งมาสั่ง สงสารเราอะ
เดี๋ยวขากลับเราก็แวะปั๊มเป็นระยะระยะ
กลัวจะหาไม่เจอเดี๋ยวก็ผ่าใหม่ แต่ก็บอกแต่เขาก็ทำละเอียดมากนะ
คิวแล้วนี่ไม่ต้องรีบมากลับมาแล้ว
ว่า ว่า เขาทำละเอียดมาก
ไปเรื่อยๆใครอยากแวะที่ไหน
สั่งไปบอก ก็ลองดูบอกว่าผ่ามาแล้วเนี่ยมันใช้เวลา ตัวเรียกหมอ
แล้วจะผ่าที่เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่หาหมอบ่าย
ตอนส่งของเก่ง
สี่โมงครึ่งแต่ว่าก็ต้องไปตั้งแต่บ่ายโมง คิวไป
ธรรมดา
คิวก่อน เมื่อวานก็ฝังเข็มไง มาก็ฝังเข็มแก้ปวดเข่าจริงๆเขานัดที่ละสองครั้งครั้งเราผ่า ถ้าพูดก็ครั้งเดียว
สั่งใช้ของดองห้าม เออ ห้ามเด็ดขาด
ช่วงนี้ก็
ทุกอย่างของดอง
รับแม่หาหมอ
นี่เราก็เชื่อเขานะ
เออ
กินเลย
โตมาเดี๋ยวมันก็
ทุกอย่าง เราเราเราซื้อของดองเขาว่าของดองได้ ปกติก็ไม่ชอบ
ถึงแล้วนี่ไง นี่แสดงว่าคณะคณะที่จะต่อเราใช่ไหมคะ
ของดองเนี่ย เพราะเราก็ไม่รู้
ไม่
ครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไม่เป็นไร
อ๋อมีคณะต่อจากเราใช่ไหม
ใช่ไหม มีคณะต่อจากเรา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมแล้ว bye bye อ่ะ
เรา bye bye เราเราก็ bye bye เขาสิ
อันนี้อันอันนี้ร้านอันนี้ร้านกาแฟแวะไปทานได้นะครับ
เออ
แวะไปทานได้
อ๋อลูกค้าร้านกาแฟเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้ร้านคุณย่าไง
ใช่ใช่ครับ
ร้านคุณย่า
ก็คือลมเนี่ยลมมันเย็นเย็นเย็น
อ่า ชานี่กินแล้วเหมือนในชา
ผ่านน้ำมาลมผ่านน้ำอ่ะ
เออมันไม่เหมือนกับลมลมมาลมอ๋อเหมือนเหมือนเหมือนไทยญี่ปุ่นอ่ะ
ข้าว กินแล้วมันสดชื่นดี ใช่
อ่า
ชาญี่ปุ่นก็คือชาชาข้าวญี่ปุ่นเนี่ยชา มันเหมือนชาข้าวญี่ปุ่นใช่ใช่อร่อยดี
แต่ข้าวนี่ก็คือแบบว่าข้าวที่ไม่มีไม่ไม่มีน้ำตาลมาก คือมันจะได้ประโยชน์หลายอย่าง
ข้าวไอ้คอคอขอสี่สิบสามไง
ใช่ครับ
เนี่ยที่ที่ที่
ข้าวญี่ปุ่นข้าวคั่วญี่ปุ่นกินแรงนะกินแรง
ใช่ข้าวพันก็ขอสี่สาม
กินแรงนะ
ไม่รู้ผมไม่ได้ดมแต่ว่าแต่ว่ามันอร่อยดี
หอม
อ๋อ แต่แม่แบบกินน้ำได้เยอะปกติกินน้ำได้นิดเดียว
อืม
เหรอ
ถ้ากินอย่างเงี้ยได้เยอะเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า เมนูเรียกว่าขนองคิมหันครับ เขาใช้คำว่าขนองคิมหันเพราะว่าเวลาเอาข้าวข้าวคันกอสีสานไปทอดในกระทะคั่วแล้วมันแล้วมันแล้วมันดอกเขาเรียกว่าอะไรมันแตกมาแบบประมาณนั้นขนองคิมหัน แล้วก็มาทานแบบ น้ำเย็นๆ ครับน้ำแข็งเย็นๆครับนี่เป็นไอเดียของเชฟพฤกษ์ที่เขาบอกมาประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือ
ขากลับเราก็แวะปั๊ม
นักท่องเที่ยวนะครับได้ชิมชาข้าวคั่ว
กินน้ำเยอะ
งานในโครงการของกรุงไทยแล้วก็ชื่นชมว่า
ไม่ของดอง แบบ เวลาขาย
อร่อยนะครับรสชาติเหมือนชาญี่ปุ่นเปิญผมกำลังถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยเขากำลังพูดถึงผมก็เลยแพนกล้องเข้าไปนะครับ
ครับ เวลาเราขาย
ก็เลยอยากให้ทุกท่านนะครับ ลองมาชิมนะเมนูนะครับ เมนูของโครงการเชฟชุมชนนะครับ อ่ารังสรรค์โดยนะครับ เชฟพฤกษ์เชฟกระทะเหล็กนะครับ ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยนะครับ ในโครงการของเรียกว่าเชฟชุมชน Localchef นี่แหละครับ มาหนุน มาสนับสนุนของกรุงไทยเรา จริง ๆ แล้วมีทั้งหมด หก เมนูนะทุกคนนะหกเมนูไม่ใช่อาทิเช่นเมนูปลาม้าอัสดง กุ้งย่างสนธยาอ่านะครับ ชมสัตบุตรนะครับยำสุพรรณมัจฉานะครับ แล้วก็ อีกสองอย่างไม่บอกว่าคืออะไรละกัน อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสนะครับ มาเที่ยวมาท่องล่องวิถีชุมชนนะครับนะฮะแล้วก็ เรามีเป็นชุดๆนะเสิร์ฟแบบคล้ายๆแบบฟิวชั่น เป็นเซตเซตจานใครจานมัน ราคาเริ่มต้นตั้งแต่คนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือเอาแบบเป็นจัมโบ้ก็ แปดเก้าเก้า ห้าท่านล่องเรือได้เลยนะครับ เรือจุขนาด สามสิบ ท่านนะ แต่มา ห้า ท่านก็ บริการได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะทุกคน โอเคนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับผม